บ่เตียงซื้อข้าวปุ้นมา3 โลครึ่ง พี่น้องได้กะ อันนี้ตำมักแตงเนี่ยเด้อ ตำมักแตงกับตำมักทั่วแล้วก็ปิ้งซีน ปิ้งซีน เห็มอ้อยห้อยอ้อยห้อยพี่น้องเอ้ยซีนหลอดซีนแห้ง
แล้วละตีตุน
ฮะ
แล้วละตีตุน
โดย <laughs> โอ้ยเนาะบ่ได้ซื้อมาให้เพิ่นก่อนสร้างนี่ อีงู มาได้อเฮ้ยกินข้าวได้อเฮ้ย มาวัยรุ่น คนเหลือใจเธอจ้อยตำมักพริกผงให้ข้อยกินเล่น
พอดีหิวครับ พอดีแซ่บหิวครับ
ไปบ้าง ชิมมึงแม่เดียวเดี๋ยวขอตามนะ เพื่อน ชิมมึง ปันหน้าอะไรตามให้เขากินแบบนี้
จือเอาเนาะ จือเอา
จือเอาบ่มีอย่างยากดอก ค่อยมักแบบนั้น
ยอดเลย
ใช่ป่ะ
เขาก็มัก
ง่า จ้ะพี่น้องเนี่ยเนาะ คลุกคลุกควักคลุกคลุกควักจุดเจี๊ยดจุดเจี๊ยดอยู่บ้านนี่โอ้ย เอาพี่น้องเนี่ยเนาะ โอ้ แน่นอนดีสั่งพี่น้องเนี่ยเนาะ ของแท้ของแท้ ตัว เอา พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่าต่อกันช่วงแลงพี่น้องกับบ้านนี่ช่วงค่อยค่ำยามแลง สร้างเพิ่นก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ เทกันเปื้อน พี่น้องเอ้ยเรียบร้อยร้อยเรียบ ค่ำละ5 โมง ปลายละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่อนจอยฮะก็ลูกกู้กั้วพุ่นล่างหม้อแหกแฉกกระปุอยู่ หิวข้าวบ่ช่าง พอดีบ่พอดีพองามเนาะ หาแนวกินแนวยากก่อนซะ พี่น้องเอ้ย มา พี่น้องเอ้ย ตืบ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  ซื้อหมักแตงมาตำพี่น้องเอ้ย ออสการ์ อึบมา ต่อ ข้าวปุ้นข้าวปาด ตำมักทั่วตำมักแตง เห็นเนาะ สร้างกินข้าวแรงก่อนจึงเมื่อ บ่เตียงเล่นไปซื้อเมื่อกี้นี่ พี่น้องเลย กินข้าวน้ำซ้ำปลา แล้วจึงเมื่อ โอ้โธ่ เฮ็ดหยัง มันเมียนถ้วยล้างถ้วยบ่ ล้างแล้วใส่ต่อบัดนี้ สบายดีสบายดีพี่น้องเนี่ย บ่เตียงซื้อกระปุ้นมา3 โลครึ่ง พี่น้องได้กะ อันนี้ตำมักแตงเนี่ยเด้อ ตำมักแตงกับตำมักทั่วแล้วก็ปิ้ง ชิ้น ปิ้งชิ้นแห้ง สู่สร้างกินตอนนี้แหละไป พี่น้อง นี่ก็ผักกับ นี่ก็ข้าวปุ้นพี่น้อง
วางโต๊ะได้บ่
ฮะ
สิไปวางอยู่โต๊ะ
ได้บ่เป็นหยังไป ไปพุ่นก็ได้ไป กินน้ำหมาบ่กิน ฮะ กินข้าวแรงก่อนจะเมื่อได้พี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้น3 โลครึ่ง สุกละ แล้วใช้ชิมมึงดูสิ
อย่าป้าเลยเด้อ
กิน ไปใช่น่ะ
ออกไปบนรถไปหาตะเคียวกัน
ไปหาเพื่อน
สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ
บ่กินข้าวของกันบ่
ก็ หากินมาจะเล่าก็ได้ที่
ใหญ่อยู่
บุญอยู่ ว่ามันจะค้ำเนี่ยนะเพื่อนะเพื่อคอยโค้งพุ่นโค้งพี่ไป
เป็นยังไปเฮ็ดรถไป
เอื้อยสาวน้ำพลแน่นะ
ไปได้เหรอฮะ
จังว่านี่นะ
เดี๋ยวจะไปน้ำ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อแล้วอยู่หันแล้ว เบอร์
ทางเวมันหนองชัย
กระตุกอยู่ใช่
ใช่เมื่อนเนาะ
เดินกว้างแหละเดิน
เห็นก็แต่หึงแล้ว
พอแล้วนี่ถ้ามีเวลาเมื่อไหร่นะ
ใคร
ถ้าทางมัน
ให้เพื่อนเรา
อยู่หน้าก่อนโค้งนี่เลย ลำบากจัด จะเบิ่งกัน
อย่าเมื่อเบิ่ง แล้วเมื่อแม่
พ่อที่เมื่อแล้วพ่อ
กินข้าวเมื่อเลยป่ะ
กินข้าวออกมาเลย
สินำ เมื่อมึงเพื่อนมึงซานเนาะ
เมียเราก็บ่สบาย
อ๋อ กินข้าวกินน้ำกันจังเมื่อ ยังล่างข้างในโดน <laughs> ถู ถูข้างในดิโอ้แล้วได้รถจะขั้นนึกที มวยมันไม่ถือเลยแต่มึง ไปจะไปก่อน พี่น้อง รูดคักรูดแน่
รายงานเลยได้เก็บยังบ่ได้เพื่อนได้
โอ้ มันหลายเทื่อมันกล้าม
อืม
กล้ามนี่แล้วบ่
มันนักบัดนี้เนาะ
กล้ามแล้วมันแข็งมันเฮ็ดได้บอกแล้วบาดนี้
แม่นความลาวพี่น้องเอ้ย สร้าง
ดุล่างแน่ก่อน
แต่บางคนก็กล้ามก็ยามันคำขี้ข้านเนาะ
แล้ว
คือเขาว่าก้ามกำล้อเฮาเนาะ
คักคักคักพี่น้อง ละเอียดเรียบร้อยบืนนี่ก็เลยเนาะ
โดย
มือเดียวแล้วเลยตำเบิ่ง
ต่อแล้วแล้วก็ หมอผู้สอนเล็กก็สอนเลยก็มัดเลยก็บัดที่ตัวแรกก็อยากเทไว้พุ่นแหละ
เทปั๊บ อ๋อ เนาะ โพดโพ
ตามแผน
แล้วบ่พอเลย
พอเล็กๆบอกว่าบ่พอกับพ่อเพราะว่าเฮายังบ่ทันได้สารดี โตนี่รอบนอกนี่ให้พ่อ
รอบนอกก็บ่พอเนาะอันนึงก็บ่ปองนึง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14
พอไปยังบืนมาก็แจ้งทั้งสาบุญ ตัวนี้งบน้ำสาบุญมีอยู่อ๋อเรื่อง
อะไรกันยะรอรุ่นก่อน
จังว่ากัน น้ำสาบุญบ้านป่าบ้านเฮา มีอยู่ตัวนี้พี่น้องเห็นเนาะ งบเพิ่น ถ้ามันเบิดแล้วกับบ่เตียงกับสิโต บ่เตียงมีอยู่10 ปลายละ เบิ่งเพื่อนเฮ็ดกินก่อน เฮ็ดกินสู้สร้างกินก่อน ลังไปเบิดแต่มีคนกินข้าวนำบ่เนาะ ใช้อัน ทานนะเอาน้ำมาดูสิช่วยปิ้งนี่ ปิ้งกับตำหมักถั่วหรือตำหมักแตงก็ได้ละ เอ๊ะ มา ซอยกันพี่น้องเนาะ เฮ็ดกินสู่สร้างกินแล้วก็ สิไปบุญมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไปงานบุญ แจกข้าวพ่อจานเล่าต่อ อึบอึบอึบ ปิ้งซีนแห้ง ซีนแห้งซีนแห้ง จวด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  โอเค โอ้แกงน้อยก็ยังอยู่ พี่น้องเด้อ พอจัดก็ได้จัดมาตำหมักแตงหมักทั่วก่อน ได้ให้บ่บุญจัดก็ได้ดอกโต้นะ จันช้างบนเผา ฮะ เอามักพริกดิบมาเนี่ยฮะเดี๋ยวสิตำแจ่วเดี๋ยวสิตำแจ่วสูตร บ่เตียงทอง ฮะ ซอยกัน กินข้าวกินน้ำแล้วก็เมื่อพี่น้องเนาะ เด้อ เบ้อ เห็มอ้อยห้อยอ้อยห้อยพี่น้องเอ้ยซีนหลอดซีนแห้ง
แล้วละตีตุน
ฮะ
แล้วละตีตุนเอา
โดย
คือบังหูบังตา
ที่เธอ
สายจวดหากระหูห่าง
สายจวดสายจวด เหลือสองมัดเอาไว้เพิ่นกินมื้อ ตอนเช้าเนาะ ตำหมักทั่ว ปิ้งซีนหลอดฮ้อนๆแซ่บๆนำกัน พี่น้องเอ้ย กินข้าวแลงบ้านสาวจอยมื้อนี้ก็ได้ <laughs> มื้อนี้นะ ทั้งข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลงกินอยู่พี่เลยโอ้ย โพดโพ ให้เจ้าจอยตำหมักทั่วอยู่พี่น้องเอ้ย ตำหมักทั่วจำแจว ตำแจว แป๊บหนึ่งเด้อปิ้งชีนก่อนพี่น้อง ยังนะ ตำทั่ว ได้แล้ว โอเค แซ่บแซ่บ แซ่บอย่างเดียว เด็ดอันนั้นเลยเด้อ น่ะไปแล้วไปแล้วนั่นจะสิตำแจ่ว เอาผักหอมมาเนี่ยผักหอมกับผักบัวนะฮะ ให้ถุงผักค่ะ โอ้รถช้าง เนาะ ลึกดีพี่น้องสู่ชีวิตแห้งเลย แต่ก่อนบ่าวเตียงก็เคยมีรถแบบนี้คันหนึ่ง ตอนนี้ก็จักไปอยู่ไสล่ะ เห็มอ้อยห้อยอ้อยห้อย เปิดโธ่ คัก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  สุกแล้วสุกแล้วอ่ะบังอำหน่อยมาแล้วโอ้ยมาจะใส่มาจะใส่สบายดีตู้
สบายดี มาเอาหลานไปเล่น
โอเค มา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  โธ่ พี่น้องเอ้ย อึ๊บ อันนี้เอาไว้ปิ้งชวนกินบื้นเด้อ พี่น้องเอ้ย ใช้ผักหอมผักบัวนะ ฮะ ตำเจียวกัน มีไฟบ่ เดี๋ยวกันเด้อแป๊บหนึ่ง มา บ่เป็นหยัง ใส่อันนั้นเกลือเด้ มันฝ้าวมันฮีด เกลือมา มา ไป บ่แล้วเคยตำแจ่วกินกับข้าวบ่ใช้น้ำตาล <laughs> เห็นว่าก็
เนาะ
บ่เอาบ่
เล็กปุ้ง
เดี๋ยวจะพาไปเลย แบบมังนาว มีบ่มังนาวโอเค งานก็ได้เรื่องละ โอ้ยเสียดายมักพริกแต่บ่ได้จี้แหล้วพี่น้องบ่เป็นหยัง บ่มีเวลา หวังว่าคงจะเข้าใจ แป๊บนึงเด้อเด่นพริกก่อน สาก <laughs> โอ้ยเนาะบ่ได้ซื้อมาให้เพิ่นก่อนสากนี่ อีงงคักปะเนี่ย พึก ชี้เลยได้พี่น้องเอ้ย บ่เตียงเสียมักผักหลายๆ บ้า ฮะ โหลงมือเองแล้ว มาเด้อมาเด้อมาเด้อ บ่ไล่พาเลาะ โอ้เสืองามเนาะเสือจ้ะเนาะ เสือบ่ไล่งามงาม
งามดิ
โอ้ในเรื่องในเรื่อง
ตามเรื่องนะ
ฮะ บ่ตำเจียว
เจียว
ก็เลือ
ใส่ผักหอมได้นี่เนาะ
แม่น ข่อยเลือใจแล้วตำมักพริกพงให้ข่อยกินเว้นนี่ โอ้ยวะ
ชอบคือกินมะขามลาย
เยอะธนาคารเฮ็ดข่อยก็แต่10 โมงเช้า มาสิมา
เปิดบัญชีบ่
แม่น
โธ่ ผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว
แจ๋ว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  ดีใจน้ำดีใจน้ำ พี่น้องเลย
โอ้จัดผักไปแล้ว โอ้ยข่อยว่าแล้วมันบ่วิดจักข่อยนี่นะ ว่าสิตัดแล้ว จับมาแล้วมันคือมีแต่งูลูกโป่งจับไปจับตาย
มา มาได้เฮ้ยกินข้าวได้เฮ้ย มาวิรุณ
โอ้เครียดต่อ
ไปเฮ็ดนะ มากินข้าวพี่มีเหือมีเฮงพี่จังว่ากัน พอแล้วพอแล้วเอายังกรกเรียกได้มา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  มามามาสั่งเลยมามาเข้ามา
อย่างนี้เนาะเมนู
กินข้าวกินน้ำบ่เตียงตำเองเลย มาพริก พี่น้องเอ้ยเหลือใจ ถ้าจ้อยตำเท่านี้พริกแห้ง ตำพริกพงให้กันกิน
มาบ่ถามว่าเอ้ามักพริกพี่คือเป็นน้ำบ่วะมักพริกพี่บ่คือผงบ่นะ
นั่นแหละกูว่านะ หมวยให้กว่า ให้กว่าแต่งงานใหม่ตัวนี่วะ
โอ้ยเนาะ
กินมาพริกพง
โอ้พุด
แม่น
ยัง มัน
เอาไปเอามีดมาดูอะไร บ่ได้พาเราะ หมักเด็บไหมพี่น้องเอ้ย
โอ้ ก้อยเนาะ ก้อยคัก
ของแท้ของแท้
คิดว่าสิบ่ได้ซ้ำนี่เด้
เนาะ
ข่อยก็ว่าส่วนเขาบอกโอ้ยบ่ย้านเขาว่าเออเล็งได้ก็โอ้ชมเชยเลยว่าคิดว่าสิบ่ได้
แน่นอนแน่นอนพี่น้องเอ้ย ตรวจขนาด
ยังมุกแต่ดินถมนั่นแหละได้ดินถมเลยโอเค
แม่นเดี๋ยวค้นคั่วเบิ่ง ว่าเป็นหยัง
เพราะว่าอะไรเนี่ยก็รถไถก็หนึ่งมาเขาบ่ทันแล้วเขาหนึ่งมา ก่อนแล้วเขาบ่เคยบ่ประสบการณ์คือเขตแถวอยู่ใน
แม่นแม่นแม่น
อาชีพเขาแนวนึง
ได้ตัวเดียวนี่แหละอบอุ่นดี
ตัวเดียว
แบบหุ่มกินญาติกันกินโดนนะมันจังคัก มันจังแซ่บเพิ่นว่า มาเด้อมาเด้อมาเด้อสร้างเด้อเข้ามา บ้านอื่นเมืองไกล ซาเฮาในบ้านใกล้ๆนี่
เข้ามาเข้ามา
เจ้าเข้ามาเจ้าเข้ามา
ใหม่
มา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 
มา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 เด้อมาเด้อมาเด้อ
มาแม่มาแม่มาแม่ มาบุญด้วยบ่ไร
ตั้งไฟตั้งมันเด้อ
เข้ามา
มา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 
นะไงเฮียงกันแน่นั่นแหละยับเข้ามาใกล้กันรสชาติมันจังแซ่บ โอ้
มาบ่เลย
มาแม่พอตู้เอ้ย
มักเล่นผ้า
โอ้แสดงว่าเราก็จักภาษาไทยเนาะ
กันมา
ธรรมดา
เขาเอา
ได้ยินเขาว่า เอ้ย
สมเขาเอานิทานมา
จักได้ข้าวปุ้นมีไผอันมีแต่ว่าถามเพิ่นแหละผู้ใดจะเอาข้าวปุ้นน่ะตักแค่สวยมาให้แค่นั้นแหละ แล้วว่าตักไว้อันนั้นก็ได้ถามเพิ่นผู้ใดจะไหนตักสวยๆหยิบมาให้ด้วยใส่น้ำให้หยังมาด้วยมีข้าวปุ้นพร้อม อย่างข้าวปุ้น3 โลครึ่งป้าตัว
มาครับ
พี่น้องเอ้ย มา ชิมลงเบิ่งกัน
ยังอ่ะ
ไล่พาลุยกินข้าว
ตำเจียวกับมะทั่ว
ข่อย เลือใจเฉาจ้อยตำมักพริกผงข่อยกินเล่น
นี่เนาะ
พอดีหิวครับ แซ่บหิวครับ
ไปบ้าง มาแม่
กินมะขามหลายเสียบท้องหวี
เอ้า
ข่อยเอาทางนี้นะข่อย
เอ้า
เอาทางนี้ทางนี้เอา
ทางนี้
เนี่ยแล้ว
ใช่เบิ่งฉัน เอาเองบ่นี่นะ
มา มาใจไหมกินก่อน
ใช่ไหม
ยืนกินมันแซ่บ
เออมาเด้อทางไหน ให้แต่หน้าฮะ
แซ่บแซ่บ
จะไปตำแจ่วก็แซ่บดีเว้ย
แซ่บบ่
แซ่บยอด
อ้าว ชิมมึงแม่เจียวเจียวเขาตามนะ เพื่อน ชิมมึงปันหน้าอะไรตามให้เขากินแบบนี้
แต่ม่วน
จื้อเอาเนาะ
จื้อเอาจื้อเอาบ่มีอย่างยากดอก ค่อยมักแบบนี้
ยอดเลย
แซ่บบ่
ก็มัก
<laughs> เจ้าของก็มักคือกัน เฮ็ดแบบนี้เด้อมันน่ะเด้อ เขาบอกว่าตำแจ่วกินกับข้าวอะไรแบบนี้แล้ว พี่น้องเอ้ย
ไปจำเจียวพงนี่
แจ่วผงได้เมื่อเช้านี่แม่คอยกินรถกินแบบนี้นี่ คอยเป็นเคยไหมบ่วะ ตำแจ่วพริกห่าวไม่กินโอ้
นี่ก็มักปิ้งเอาน้ำก้อยไว้ว่ะ มัน
คิดเห็นเลย
ขอบพระควันบ่
แม่น แล้วเผาเลยกะโลกกะล้นมติดอกพี่น้องเนาะ จักอีหยังจักอียา มาข้าวแรงนำกันไปสิเอาข้าวปุ้นบ่ ข้าวปุ้นเด้อ
บงเลย
มาพี่น้องเลยกินข้าวนำกันจวดๆแซ่บๆโดย เอา จนค่ำจนมืดยังอิ่มอยู่อันนี้
หมู่จนเมื่อดิ
โพดโพ หมู่เมื่อปลาเนี่ยสร้างเมื่อเบิดแล้ว
เมื่อหรือบ่
เมื่อเบิดแล้วพูด
เอ้า
โพดโพ
อิ่มคักหลายคักหลายก็มุกขอบใจละลาย
โดย กลับป้าเด้อบัดนี้เด้อ อันนี้จงไว้คำว่านั่นกะไปกินบืน เพื่อนตำแจ้ว แบบนี้รถ <laughs> ตำพริกผงให้กิน ไม่ติดคอเลยเนาะ แต่งงานใหม่ได้กินพริกห้าว
หายใจแห้งนี่แน่นขึ้น
เคยกินอยู่ป่ะ
ด้วยแล้วเนาะ
เคยกินอยู่ป่ะ
เวลาตอน
ผู้ใดเคยแต่งงานนี่ ต้องได้กิน
เขาบ่ให้ใส่ปลาแดก
เขาไม่ใช่ไปได้
มันสิเหม็นกัน
นั่นแล้ว มันกระพงห้าวๆหั่นดอกว่ะ
อันนี้ก็ย่อเฮือนใหม่ก็อยากให้พงไว้
อันนี้บ่ใช่ปลาแดกก็ใช้น้ำปลากับมักนาวกัน <laughs> น้ำปลาน้ำหยังมักนาวหยังเนาะ
แม่ออกสิเปรี้ยวๆคักอยู่เนาะ
นี่ข่อยก็บ่ได้ใช้ปลาแดกได้นี่น่ะบ่ได้มีปลาแดกเลย
ตำใส่พริกดิบเขา
แม่น
ดีแล้ว
มันพริกดิบแล้วก็บีบมักนาวน้ำปลาใช้นะมันนั่นปลาแดกก็ดีข่อยก็บ่มัก มักบ่ซี่แหละ อันนี้ก็ไว้กินบืนมักไม้มักเล็บมักเล็บไม้มักดินฟ้า แซ่บ
แซ่บ
เผาอะไร
กินแล้วกินข้าวปุ้น
แล้วอยู่บ่ กระปุ่นอิ่มบ่กระปุ่น ข้าข่อยเนี่ยบ่อยู่กินแต่กระปุ่น
โอ้กินข้าว ได้ก็มา
โอเคโอเคโอเค ไปซะกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
เดินทางปลอดภัย
เดินใจเด้อ ไปพี่น้องเดินทางกลับก่อนบัดนี้กินข้าวแลงอยู่นี่ก็สิไปต่ออยู่เฮือน อาจารย์เล่าบ้านไผ่ นาเตยพุ่นแหละเนาะเมืองจำพรพี่น้องเอ้ยไปเจอกันเนาะงานบุญแจกข้าวอยู่บ้านอาจารย์เล่าเนาะกำลังเดินทางไปบ้านนี่เนาะจะสิฮอดจักโมงพี่น้องเอ้ยนี่ก็6 โมง8 โมงพุ่นบ่จัก2 ทุ่มไปละ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนแซ่บๆพี่น้องเอ้ย สบายดีบื้นเจอกันใหม่มื้อนี้ พักก่อนค่ำแล้วบ๊ายบายไป